ครับน้ำเดือดแล้วก็ใส่ครับ ใส่ผักหวานลงไปก่อน
ผักหวานใส่ไข่จ้ะพี่น้อง
ครับเบิ่งเป็นจั่งใดครับเป็นตากินบ่
บ่มีไข่มดแดงก็ใส่ไข่ไก่จ้ะพี่น้อง
ไข่มดแดงบ่มีครับ
ผักหวานก็เฮ็ดกินได้หลายเมนูจ้าผู้แน่เพิ่นก็หมกเนาะ น้ำไหลก็เอาออกหน่อยนึง
น้ำลายพด
แม่นจ้าเพราะว่าบ่บ่เฮ็ดหลายนะจ้าเฮ็ดหน่อยๆเฮ็ดจักถ้วยหนึ่งแซ่บๆร้อนๆ
บ่แม่นแกงประมาณว่าขั่ว น้ำน้อยๆ พอดีบ่น้ำ
ดีจ้า
อ่าประมาณนี้นะครับ
ก็จะใส่พริกจ้าพี่น้อง ใส่ไข่ลงไป ขั่วไข่ใส่ผักหวานเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าเพิ่งตีให้มันเป็นตอนๆจักหน่อย เอาเขาทาแล้วบัดนี้ใส่อันใดบัดนี้
ใส่ใบหอมจ้า
ใบหอม ผักหวานก็อยู่ข้างบ้านนี่แหละครับเก็บเอา พอได้กินครับ ได้กินได้ขายแน่ มันมีหน่อยครับบ่พอส่งออนไลน์ ครับน้ำปลา เครื่องปรุง
น้ำปลาร้าหน่อยนึงจ้าพี่น้อง
ครับน้ำปลาร้านิดนึงแล้วแต่ผู้มักครับหน่อยหลาย อ่าโอเค ครับแล้วก็น้ำปลา ผงปรุงรส
นี่จะใส่หลายเด้อจ้าพี่น้อง เพราะผักหวานจะหวานอยู่แล้ว
ผงชูรสก็ ใส่หน่อยๆครับมันหวานอยู่แล้วครับผักหวานปลา
จ้า
อ้าวเขาทาเราตัวเนี่ย พ่อน่ะโอ้ย เขาทาปานเรือบาดเนี่ย
ถ้าเฮ็ดกินแล้วเด้อจ้าพี่น้องแซ่บ
ครับผักหวานปลาเมนูง่ายๆครับบ่ต้องรอไข่มดแดงเอาไข่ไก่
จ้า
<laughs> ไข่ไก่ครับผม อ้าวได้ที่แล้วตัวเนี่ยจักหน่อยเนี่ย
จ้า
ปรุงรสตามที่เฮามักล่ะครับ
แซ่บอ่ะจ้าพี่น้อง
อ่าแซ่บพ่อบัดนี้
แซ่บแซ่บแซ่บตักกินเลยบัดนี้
ตักใส่ถ้วยเลยครับฮ้อนๆครับพี่น้อง ครับ กินน้ำกันได้ครับพี่น้องครับ
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าฮ้อนๆ
เมนูผักหวาน ครับแซ่บน้ำกันได้ครับโอ้ได้ถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งใหญ่ๆเลยล่ะครับ เอาเอาโอเคโอเค
จ้าพี่น้อง
ครับกินน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ
แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
อ่าชิมชิม ชิมชิม ครับผักหวานครับ หวานบ่ ยังไงแซ่บบ่ผักหวาน
หวานจ้าพี่น้อง
โอ้คักพี่น้อง ครับหวานหวาน
สดๆหวานๆแซ่บๆจ้าพี่น้อง
ครับกินน้ำกันครับ